ทีเด็ดมาเซียนทีเด็ดฟุตบอลตอนบ่ายนะครับมาดูกันว่ามีทีมไหนที่น่าลุ้นเชียร์ กันบ้างนะครับไม่เหมือนคู่ไหนก็ดูเฉยๆนะเข้ามากดไลค์ กดแชร์เยอะเป็นกำลังใจนะครับติดต่อสปอนเซอร์แฟนเพจใต้คลิปถ้าสนใจทักมาคุยได้ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะสำหรับ 6 กันยายนนะครับถ้าล้วนๆคู่ไหนก็ขออภัยเลย นะครับโดยคู่แรกนะครับก็จะเป็นวูซานฮุนไดเจอกับกวงจู คือคู่นี้ผมว่าวูซานฮุนไดมัน 0.5 0.75 เนี่ยคือลุ้นเต็มได้เลยนะคู่นี้ เอาตามเป็นผลแล้วกันคู่นี้ผมว่า มันไม่น่าจะคิดเลยนานอ่ะเอาง่ายๆถ้าใครไม่โลภนะผมว่าคู่นี้มาแน่นอนนะผม วูซานฮุนไดเล่นในบ้านด้วย 1-0 ก็จบใช่ไหม 0.75 จัดไป ต่อมา กดไลค์นะเพื่อนๆ ใครแชร์ด้วยขอบคุณมาก มาต่อครับผมนะครับที่คู่ต่อมาครับอินเตอร์นาซิองนาวเจอกับบาเฮียเจอกันมา 4-5 ครั้งมันชนะรวดไม่ใช่วะ ใช่ไหมบาเฮียนี่3นัดแพ้2แล้วอะ ไอ้คู่นี้ต่อแพงวะนะครับ คู่นี้อินเตอร์นาซิองนาว 0.75 ครับผมจัดไป ไม่เหมือนก็สวน ซาโปโรเจอกับฟูเมเนเซ่คู่นี้ผมว่าซาโปโรมันเล่นในบ้านด้วยส่วนหนึ่งอะ แล้วก็ ฟูเมเนเซ่นอกบ้านมันก็ มีโอกาสแพ้ดวลช่วงหลังอะ ซาโปโลนะไม่เหมือนกับสวน คิดว่าน่าจะพอลุ้นได้ครับผม ในบ้าน4ชนะ3 75% นะ แค่นั้นแหละ กดไลค์นะเพื่อนๆกดไลค์ ต่อมา วาสโกดากาม่าเจอกับทางแอตเลติโกพารานิเซ่ คือคู่เนี้ย มันวัตโกดากาม่าเล่นในบ้านใช่ไหม แต่พารานิเซ่เนี่ยเวลาเจอ head to head ดูจะเหนือกว่านะ นะครับแต่พารานิเซ่นี่คือช่วงนี้งงจัดนะครับ5นัดแพ้4เสมอ1นอกบ้านแพ้บ่อยนะครับตามเหตุผล ก็อยู่ที่ใจคุณแล้วอ่ะนะฮะ อยู่ที่ใจคุณแล้วอ่ะเอาแล้วคู่นี้ผมเลือกแอตเลติโกพาราเนเซ่ครับเหตุผลง่ายๆฮะ head to head เหนือกว่าพาราเนเซ่ดีกว่าจัดไป ต่อมา กอริติบ้าเจอกับอาร์เลติโกมิเนโร เอาตามเหตุผลเลยว่าคู่นี้ผมว่าทางกอริติบ้าเนี่ย มันเป็นทีมที่ในบ้านเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ พอลุ้นได้นะครับพอจะลุ้นได้ และอินมิเนโรเนี่ยเป็นทีมที่นอกบ้านก็เสมอเยอะถ้าตามเหตุผลเนี่ย เอาตามเหตุผลสถิติเลยแล้วกันคู่นี้ผมว่าทีมกอริติบ้ามันไม่น่าจะแพ้ คืออยู่ที่ใจคุณแล้วนะไม่เหมือนก็ส่วนนะครับ กอริติบ้าครับผม คือทางมิเนโรเนี่ย มันยังไง ชนะขึ้นที่หนึ่งวะเนี่ยใช่ไหม แต่กุริติบ้านี่อยู่โซนตกชั้นนะครับผมว่าน่าจะเป็นกอริติบ้ามากกว่า ไม่เหมือนสวน แอตเลติโกกัวเนเซ่เจอกับ เกมิโอคู่นี้เจอกันมา4ไม่4ครั้งแล้วกันข้ามๆไป แต่รู้ว่ากัวเนเซ่เนี่ยมันเล่นในบ้านใช่ไหมมันแพ้น้อย ส่วนทางเกมิโอเนี่ยนอกบ้านมันก็พอจะลุ้นไม่ชนะบ้าง คู่นี้อยู่ที่ใจคุณนะผมว่ามันกัวเนเซ่มันหนีตกชั้นเนี่ย อีกทีมนึงมันในบ้านมันนอกบ้านเนี่ยมันต่อเสมอมัน ต่อครึ่งลูกเนี่ยผมว่ามันน่าจะแบบมีโอกาสที่จะเสมอสูงนะ กัวเนเซ่ครับผมนะครับวัดได้ อเมริกาลีกนะครับนิวยอร์กเจอกับฟิลาเดลเฟีย คือฟิลาเดลเฟียเนี่ยนอกบ้านรองใช่ไหม ซึ่งแน่นอนว่านิวยอร์กก็ head to head ไม่ได้เหนือกว่าอะไรหรอก แล้วฟิลาเดลเฟียเนี่ยพอจะลุ้นได้นะครับเพราะว่าช่วงหลังนอกบ้านก็ไม่ค่อยแพ้เนาะ 0.5 รองนะครับจัดมา โคลัมบัสครูเจอกับ ซินซินเนติ อยู่ไหนวะ นั่นแหละนะครับโคลัมบัสครูเนี่ยชนะบ่อย แต่โคลัมบัสครูนี่ต่อแพงนะครับต่อแพง ซินเนติเนี่ยอาจจะเป็นทีมที่เพิ่งขึ้นมานะครับน่าจะเพิ่งขึ้นมาแล้วมั้งเพราะว่าชื่อเพิ่งมาเห็นนั่นแหละ คือถามว่าซินเนติเนี่ยเป็นทีมที่แบบเป็นไงบ้างไง ไม่ได้แย่นะจริงๆซินเนติเนี่ยไม่ได้แย่นะพอจะลุ้นเสมอได้ แพ้1ได้หาร เสมอได้เต็มชนะได้เต็ม อยู่ที่ใจคุณไม่เหมือนกับสวน ซินเนติซินซินเนตินะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะไม่ได้แบบชำนาญลีกอเมริกาขนาดนั้นนะครับไม่ได้ทายบ่อยๆก็เพิ่งมาทายช่วงที่บอลไม่ค่อยมีนี่แหละ นะครับต่อมา Seattle Sounders เจอกับทีม Portland Timbers คือคู่นี้เจอกันเนี่ย ทีมนอกบ้านชนะบ่อยมากช่วงหลัง แต่ถามว่าไอ้ Seattle Sounders เป็นไงบ้างมันก็เป็นทีมเก่ง แต่ว่าประเด็นก็คือมันในบ้านมันไม่ค่อยชนะ รวมกับ Portland Timbers ช่วงหลังใน3นัดในบ้านแต่ก็แพ้ไป2ถูกไหม นอกบ้านไม่ได้แพ้บ่อยๆด้วย หลายๆคนจะคิดว่า Portland Timbers ใช่ป่ะ แต่ในมุมมองผมอะผมว่า Seattle Sounders มันน่าจะลุ้นได้มากกว่า ก็อยู่ที่ใจคุณนะเจอล่าสุดบุกไปชนะ 3-0 เนี่ยเดือนสิงหา24ก็ผ่านมาเมื่อไม่นานที่แล้วเนี่ยประมาณสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย คิดว่าน่า จะเป็นทีม Seattle Sounders นะดูทรง นะครับ Seattle Sounders นะครับรวนๆขออภัย ต่อมาครับ LA Galaxy เจอกับทาง Los Angeles คือคู่นี้เอาจริงผมว่า LA Galaxy ช่วงนี้ฟอร์มดีนะ แต่มันชนะมา3เกมติดแล้วอะคิดว่าน่าจะแบบหมดอันติน่าจะพลังแฝงน่าจะหมด ส่วน Los Angeles เนี่ย3นัดแพ้2ถูกไหม Seattle Sounders กับ LA Galaxy ก็เป็นทีมที่พอได้ และเป็นทีมที่สถิตินอกบ้านไม่ได้แย่ด้วย Los Angeles นะครับวัดใจกันได้นะคู่นี้ มันไม่เหมือนก็สวนเนี่ย นะครับคือ LA Galaxy มันรองด้วยในบ้าน แต่ประเด็นก็คือไอ้ทีมรองในบ้านทำไมมันได้เปรียบจังวะ ใช่ไหม แล้วลอสแอนเจลิสเนี่ยจริงๆมันสถิติแบบนี้มันต้องลองว่า แต่มันต่อเนี่ยผมว่าคู่นี้ลอสแอนเจลิสน่าจะมาครับ น่าจะมาแบบแปลกๆถ้าคุณไม่มั่นใจก็ดูเฉยๆนะ ลอสแอนเจลิสครับผม ดูสถิติแบบนี้มันต้อง LA ต่อนะครับ ทีมในบ้านเนี่ยแต่การที่ LA ลองนี่ผมว่าน่าจะโหน่าจะเป็น LA ผิดฟอร์มอะ แล้วก็ลอสแอนเจลิสน่าจะชนะเลยอะ ลอสแอนเจลิสนะชัดเจนนะครับก่อนจากไปอย่าลืมกดไลค์นะครับก่อนออกจากคลิปนะฮะแล้วติดต่อสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนทีเด็ดมาเซียน แฟนเพจใต้คลิปถ้าสนใจก็ทักมาคุยได้ วันนี้ก็รวนๆก็ขออภัยแล้วกัน นะฮะก็ดูมาหลายทีมเหมือนกัน ก็มีทีมเด็ดๆคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้า วันหน้าครับผมนะครับสวัสดีครับ